เราไม่ได้ไปทำงานที่ประเทศไทย ยังมีบ้านหลังใหญ่ๆขนาดนี้ คนไม่มีปัญญาไปทำงานที่ไทยก็ถูกแล้ว อืม สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้มาพบมาพบกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ออนก็มีเรื่องราวมานำเสนอเนาะ ซึ่ง คือเรื่องราวนี้นะ ออนบอกเลยอยากตอบกับสาว อ่ะ ตอบกับคอมเมนต์นี้เนาะ ที่เขาบอกว่า คนไม่มีปัญญาเนาะ ไปทำงานที่อื่นก็ถูกแล้ว ก็คือหมายความว่าไม่มีปัญญาหาตังค์ที่บ้านตัวเองนั่นแหละเนาะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขามีบ้านหลังใหญ่ๆ ขนาดเขาไม่ได้ไปทำงานที่ไทย เขายังมีบ้านหลังใหญ่ๆกว่านี้เลยอะเนาะ ก็คล้ายๆว่าเราไม่มีปัญญาก็ไปทำงานที่ไทยก็ถูกแล้ว อืม จ้า คนไม่มีปัญญาเนาะ ซึ่งเนาะ ก็จะมีช่องสาวหลาแม่ลูกสองนั่นเองเนาะ ก็มาตอบกับเพิ่นว่า นี่แหละบ้านคนที่บ่มีปัญญาหาเงินในบ้านตัวเอง แต่มาขายแรงงาน แต่ว่ามีบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าประเทศไทยเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังก่อนอื่นออนก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต้นฉบับออนจะปักหมุดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เช่นเก่าเช่นเคยนะคะ พี่พี เอฟ ซี เนาะ ก็ลองไปติดตามพี่สาวคนนี้ดูเนาะ เขาก็ ว่ายังไงเป็นไอดอลของออนเลย ก็ว่าได้นะ เพราะว่าเขาก็หาตังค์อยู่ที่ไทยหลายปี มีบ้านมีอะไรแบบเป็นของตัวเอง เพราะว่ามาทำงานที่ไทยเนาะ เขาก็ตอนนี้เขาก็กลับไปอยู่บ้านแล้วเนาะ แต่ส่วนออนก็ยังเออทำงานอยู่ไทยอยู่ ก็ยังว่าเลยเขาก็อยู่นานเนาะ อยู่เป็นครอบครัวนะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปกันเลยค่ะ
ทรงเฮือนของเอื้อยสาวหลาเนาะ เป็นทรงโมเดิร์นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เฮือนของคนที่บ่มีปัญญาหาเงินอยู่ประเทศลาวเนาะ แต่มีปัญญาหาเงินอยู่ประเทศไทยนั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย เฮาก็ยังมีเฮือนหลังใหญ่กว่านี้หลาย คนที่บ่มีปัญญา ก็ถืกแล้วที่ไปขายแรงอยู่ประเทศไทย เพิ่นว่าสิประมาณนี้เนาะพี่น้องสลาก็มายอมรับความจริงเนาะว่าสลาบ่มีปัญญาหาอยู่ประเทศลาวอีหลีเพราะว่าอยู่ประเทศลาวค่าแรงมันถูกเนาะพี่น้อง คืออย่างพวกสลานี่เป็นคนจนหาเช้ากินค่ำหั้นนะการศึกษาก็บ่ได้สูงแต่อย่างใดเนาะสิมาหาแบบว่าค่าแรงเดือนหนึ่ง สามสี่พันแล้วมาสร้างรากสร้างฐานสร้างเฮือนสร้างซ่านขนาดนี้ค่ะบ่มีปัญญาอีหลีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหลา Channel อีกแล้วสาวหลาขอฝากให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหลาหน่อยเด้อ พี่น้องมื้อนี้สลาก็มาเปิดคลิปอยู่หน้าเฮือนของเอื้อยสลาเนาะ มื้อนี้สลากะสิมารีวิวเฮือนของเอื้อยสลาให้พี่น้องเบิ่งเนาะเป็นหยังสลาคืออยากรีวิวเฮือนของเอื้อยสลาให้พี่น้องเบิ่งสลาก็อยากมาอ่ารีวิวให้ คนคนหนึ่งเห็นน่ะนะเพราะว่าสลาหาได้ลงคลิปคลิปหนึ่งลงไปเนาะเกี่ยวกับการแบบรีวิว อ่าเพื่อนของเอื้อยของน้องสลานี่แหละก็มีคอมเมนต์หนึ่งหั้นนะมาคอมเมนต์สลาว่าเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเฮาก็ยังมีเฮือนหลังใหญ่กว่านี้หลาย คนที่บ่มีปัญญา ก็ถูกแล้วที่ไปขายแรงอยู่ประเทศไทยเพิ่นว่าสิประมาณนี้เนาะพี่น้องคืออย่างคอมเมนต์นี่หั้นนะพี่น้องสลาก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองเพิ่นแต่อย่างใดเนาะสลาก็บ่ยอมรับความจริงเนาะว่าสลาบ่มีปัญญาหาอยู่ประเทศลาวอีหลีเพราะว่าอยู่ประเทศลาวค่าแรงมันถูกเนาะพี่น้องคืออย่างพวกสลานี่เป็นคนจนหาเช้ากินค่ำหั้นนะการศึกษาก็บ่ได้สูงแต่อย่างใดเนาะสิมาหาแบบว่าค่าแรงเดือนหนึ่ง สามสี่ พันแล้วมาสร้างรากสร้างฐานสร้างเฮือนสร้างซ่านขนาดนี้ค่ะบ่มีปัญญาอีหลีพี่น้องนี่แหละพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะเดี๋ยวสลาสิรีวิวเฮือนของเอื้อยสลาเฮือนหลังนี้ค่ะเอื้อยสลาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเพิ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะสลาสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าคนที่บ่มีปัญญาหาเงินอยู่ประเทศลาวและไปขายแรงหาเงินอยู่ประเทศไทยอ่ะเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนกันแบบใดเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งนำสลากันเด้อมาพี่น้องมาเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเนาะนี่อันนี้ก็เป็น บริเวณบ้านของเอื้อยสลาเนาะนี่ นี่อันนี้ก็เพิ่นก็ก่อกำแพงเสร็จแล้วเนาะเหลือแค่ใส่เดี่ยวไม้สลาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหน้าบ้านเลยเนาะนี่ นี่แหละพี่น้องอันนี้ก็เป็นทรงเฮือนของเอื้อยสลาเนาะ เป็นทรงโมเดิร์นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เฮือนของคนที่บ่มีปัญญาหาเงินอยู่ประเทศลาวเนาะแต่มีปัญญาหาเงินอยู่ประเทศไทยนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็เป็น กระเทิบสิก็ออกมาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสลาสิพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งด้านในกันเลย นี่แหละ อ่า บางอ่าบางคอมเมนต์หั้นนะพี่น้อง อ่าถ้าหากว่าบ่ให้กำลังใจก็อย่าเน็บแนมกันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนน่ะเขาอยากมีชีวิตที่ดีทั้งนั้นแหละอันนี้ก็เป็นด้านในเนาะนี่ เข้ามานี่ก็สิเป็นห้องพระเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็น อ่าเบเกอร์ ปลั๊กไฟต่างๆนานาเนาะที่เป็นห้องพระเด้อ นี่ เอื้อยเสาหลาเพิ่นเฮ็ดงานตัวคนเดียวเพิ่นสร้างเฮือนหลังนี้ มูลค่าการก่อสร้างก็เกือบล้านคือกันหั่นแหละพี่น้อง นี่อันนี้ก็สิเป็นห้องนอนสองห้องเนาะ อันนี้ก็คือห้องนอนอันนี้เป็นห้อง ลูกสาวเพิ่นสละสิเปิดให้พี่น้องเบิ่ง ห้องลูกสาวนี่ก็ค่อนข้างที่บ่ค่อยได้มีหยังเนาะเพราะว่าลูกสาวเพิ่นบ่ได้มาอยู่เนาะเพราะลูกสาวเพิ่นเป็นคนไทยอะนะส่วนหลายเพิ่นสิอยู่ประเทศไทยส่วนหลายเนาะอันนี้ก็เป็นห้องลูกสาวมีแอร์เรียบร้อยเนาะนี่ อันนี้ก็ยังโล่งๆอยู่เด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านนอกกัน นี่ก็สิประมาณนี้เลย ส่วนห้องพี่สาวสลาสลาลืมเอากุญแจมาเนาะพี่น้อง สลาบ่ได้เอากุญแจมาไข ให้เบิ่งแบบนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นด้านในห้องของพี่สาวสลา นี่ก็ติดแอร์เป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้คือเฮือนคนที่บ่มีปัญญาหาอยู่ประเทศลาวเนาะ แต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย คือได้สิ่งนี้ก็ภูมิใจเด้พี่น้อง ไปหาเงินอยู่ประเทศไทยแต่ได้แบบนี้โคตรภูมิใจเลย อันนี้ก็เป็นห้องครัวเฮือนเพิ่นยังบ่ทันได้มีเฟอร์นิเจอร์อิหยังเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้มาอยู่ อันนี้เปิดออกมาทางด้านนี้ก็เป็นห้องครัว อันนี้ห้องครัวเด้พี่น้อง นี่เป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่เป็นครัวนี่ นี่ อันนี้เป็นห้องครัวนี่ก็ออกไปด้านนอกเนาะพี่น้อง สละสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็เป็นตู้เย็นนี่ตู้เย็นนี่ก็เหมามาจากประเทศไทยเนาะ ของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องซักผงซักผ้าเป็นของไทยเนาะ เจ้าของเพิ่นนะคะก็กลับไปอ่าประเทศไทยหว่างสองมื้อที่แล้วเนาะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสละสิพามาเบิ่งห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะที่พ่อแพตตี้ปูกระเบื้องให้ใหม่ นี่เป็นห้องน้ำ นี่พี่น้อง มีติดน้ำออกน้ำอุ่นเรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่ สิประมาณนี้เลย อันนี้ห้องน้ำเป็นห้องอาบไปเบิ่งอีกห้องหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องที่สอง ห้องน้ำก็ค่อนข้างสิกว้างอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นห้องที่สองเด้อ นี่ผนังก็ติด กระเบื้องแบบนี้เลย สวยงามเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเพื่อนของคนลาวที่บ่มีปัญญาหาเงินอยู่ประเทศลาวเนาะ ก็เลยไปขายแรงอยู่ประเทศไทยก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะแหละพี่น้องคืออย่างเพิ่นเว้าค่ะก็เป็นเรื่องจริงเนาะสลาก็บ่เถียง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากเขามีปัญญาหาอยู่บ้านเจ้าของก็ คือบ่อยากไปเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่เฮาบ่มีหาอยู่บ่มีปัญญาหาอยู่บ้านเจ้าของนี่ก็เลยต้องแบบ ไปเฮ็ดอยู่ประเทศเพิ่นก็เฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นเด้ ด้านหน้าเนาะ ก็มีโต๊ะหินอ่อนตั้งอยู่นี้ เป็นด้านหน้าไปหันกระเฮือนสลาเนาะพี่น้อง นี่ นี่แหละพี่น้อง สาวหล้ากะมารีวิวเฮือนของเอื้อยสาวหล้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ พี่ พี เอฟ ซี พี่ พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะซึ่งออนเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันเนาะไม่มีปัญญาหาเงินในบ้านตัวเองแต่ว่ามีปัญญาหาตังค์ที่ประเทศไทยอันนี้เราก็ยอมรับนะแต่คนที่หาตังค์ที่บ้านเนี่ยก็ต้องนับถือเขาจริงๆเนาะแต่ว่าหลักๆเลยคือถ้าคนที่เขารวยแล้วก็เขาเรียนแบบการศึกษาดีอ่ะเขาจะไม่พูด ว่ายังไง ไม่พูดกระแนะกระแหนคนอื่นเนาะเขาจะเออชื่นชมว่าเก่งแล้วจ้าเนาะที่มาหาตังค์ที่ประเทศไทยแล้วได้บ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้ส่วนมากนะแต่ก็มีบางกลุ่มนั่นแหละค่ะที่ไม่ชอบประเทศไทยแล้วก็ไม่ชอบพวกมาขายแรงงานที่ไทยเหมือนพวกออนนี่แหละเนาะของ พี พี เอฟ ซี เนาะแต่ ส่วนมากนะ พวกเราจะไม่สนใจหรอกค่ะเพราะว่าพวกเราไม่ได้ไปขอข้าวใครกินเนาะแล้วก่อนอื่นออนก็ต้องขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี คนไทยด้วยนะคะเนาะที่เป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็บอกเสมอว่าไม่ต้องไป สนใจเสียงนกเสียงกาหรอกเพราะว่าพวกเธออะ เป็นเสาหลักเลยเนาะที่หาตังคือก็คือหาเงินตราเข้าประเทศลาวเราเนาะแล้วทำให้ประเทศลาวมีเงินตราเยอะๆเนาะแล้ว แล้วเหมือนที่ออนบอกเลยค่ะคือคนไทยเขาจะให้กำลังใจเป็นส่วนมากแต่คนลาวบางกลุ่มก็ไม่ชอบ ชอบมาพูดกระแนะกระแหนว่าเออไม่มีปัญญาหา อ่าคนลาวไม่มีปัญญาหาตังค์ที่ลาวก็แบบนั้นแหละก็ไปทำขายแรงงานที่ไทยก็ถูกแล้วก็ถูกจ้ะแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาคือความภูมิใจมีบ้านหลังใหญ่ๆห้องก็มีติดแอร์ติดอะไรโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะเนาะซึ่งครอบครอบครัว สาวหลาแม่ลูกสองก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะที่แบบทั้งครอบครัวเพิ่นเลยเนาะมีบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารสุดๆเลยจ้ะโอเคจ้ะคลิปนี้น้องออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้าพบกันใหม่ อี พี หน้า พี พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย